จากที่ปกติพี่เป็นคนที่ใจเย็นมาก พอเข้าไปเลข 4 พี่ก็มีอาการนอนไม่ค่อยหลับ ผิวพรรณหมองคล้ำ กลายเป็นคนหงุดหงิดง่ายไปเลยค่ะ ตั้งแต่เข้าวัยเลข 4 หรือที่เรียกว่าวัยทอง พี่ก็มีอาการนอนไม่ค่อยหลับ ผิวพรรณหมองคล้ำ ไม่สดใส หงุดหงิดง่าย ฮอร์โมนรวน ผิดปกติ ยิ่งเราเนี่ยมีความเครียดสะสม คิดมาก คิดเยอะด้วย จนคนรอบข้างอ่ะไม่กล้าที่จะคุยด้วย ไม่กล้าที่จะเข้าหา มันทำให้เรารู้สึกว่าปล่อยไว้แบบเนี้ยไม่ได้แล้วนะ ก็เลยต้องหาตัวช่วยให้กับร่างกายของเรา จนมาเจอ AWL Royal Jelly เป็นนมผึ้งแท้ นมผึ้งโดสสูง ที่นำเข้าจากประเทศออสเตรเลีย เป็นเหมือนยาอายุวัฒนะบำรุง ฟื้นฟูร่างกายเราให้แข็งแรง เป็นตัวช่วยเรื่องระบบภายในช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนให้เป็นปกติ ช่วยให้เรานอนหลับง่ายขึ้น นอนหลับสนิท ผิวพรรณสดใสเปล่งปลั่ง ตื่นขึ้นมาร่างกายสดชื่น ไม่เพลียระหว่างวันด้วยค่ะ แล้วใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับอาการวัยทอง เช่น อารมณ์แปรปรวน ร้อนวูบวาบ ผิวพรรณไม่สดใส ขี้หลงขี้ลืม อารมณ์ซึมเศร้า นอนไม่ค่อยหลับ ไม่สบายตัว นมผึ้งตัวนี้ช่วยเราได้เยอะเลยนะคะ เพียงทานวันละ 1 เม็ดก่อนนอนเท่านั้น บอกได้เลยว่าไม่ยุ่งยาก ลองเปิดใจให้กับ AWL Royal Jelly รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ